แม่สนาสมสุขขอบอยากเห็นบุตรตาแก้ว บาดแต่มาถึงแล้วคุณมา สั่งมา ตา หัวใจเมียสิแตกมากันเวทิน มนสาลาย ลูกคำเอ้ย โอ้ย โอ้ยเน่ น้องเน่ คุณมาเกี่ยแม่บ่ได้ดีที่ลูกหลานแม่มีมาจากเมืองอุบลจังไรลูกหลาน
บอกอาตมาบอกแล้วว่าอาตมาไม่ใช่ลูกของคุณโยมจำไม่ได้หรือคุณโยมไปหาที่อื่นก่อน อาตมากำลังยุ่งกับแขกกับญาติกับโยมไม่เห็นหรือไงเนี่ยฮะ วันหลังค่อยมาใหม่เข้าใจไหมคุณโยม
มา บ่ ตอนนายเจ้า แม่บ่ช่วยกวางตาดอกกำมือ แม่ก็ละกำเบงสู่สถานเมืองบ้าน ให้เจ้าสุขสำราญสาให้ตั้งทั้งยับประมาทปาสนาเมน้อยที่ลายเจ้าดอกห่างไกล มาเอ้ยนกที่จากต้นไม้พอขาดเจียงสาขา ป่าสิไก่บางเวินพอขาดเกินยังน้ำหงสิไก่บางกวางกล้วยลงกวนเกิดคุณน้ำหนีไปซ่อมบวกน้ำมันขาวผ่องสองสาย แม่นี่ไก่ข้าวนี้ หนีไปไกล กับโอตังเป็นน้ำเจ้านี่บ่สร้างแม่บ่เจียดอกข้าวขอลาเจ้า ว่าเต้าคืนแล้วละนะ ลูกคำเอ้ย โอ้ย โอ้ยเด้
เท้าเจ้าเป็นอย่าง ลูกว่าจังไดเท้า
ลูกไส้วาน พ่อกับแม่โยมพ่อโยมแม่เพิ่นบ่เป็นคนบ้านนอก
ไหว
พ่อกับแม่เพิ่นเป็นคนในเมืองเป็นนายพลนายพันเป็นคนหญิงคนนายกันปนเขา
เอาพันจังไดเขาบ่ได้เปลี่ยนซื้อข่อยซื้อสาคือเก่านี่แม่ เจ้าไปถามลูกแนวใดกันได้มันเว้ยเจ้านุ่งสินบ่สวยวะข่อยว่าเจ้านี่เจกระเทียมมากะแรง เจ้าเว้าไทยเว้าลาวเฒ่าวังหัน
โอ้คือไปหาลูกของหันวัดตี ปัดกับว่าเล่าอีสานบ้านเฮาพุ่นแล้วเขา
โอ้ตบปึกเอ้ย ลูกมาอยู่ไทยโดนจำนวนมากแล้วปีแล้วเจ้าต้องเว้าไทย
สิบอกไทยจังได๋ข่อยบ่เคยบอกไทยจักเทื่อแต่อยู่บ้านข่อยก็บอกแตะลาวเนาะข่อยบอกไทยบ่เป็นดอกเฒ่า
หนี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 ให้ข่อยเป็นผู้เว้าเอ้ยมันหนาแห้งเนาะ
ว่าเจ้าขึ้นไปดิเจ้าสิบอกไทยติเฒ่า
โอ้ยเจ้าบุหจักแต่ข่อยมันแก่ไทยคือหยังซ่วงตะไลหมูไลหมาข่อยก็ใส่ไทยล้วนๆนี่จะบอกให้ลูกไทยเด่นไทย
ไป จะไปล้อมบ่ดูสันเฒ่าไปหาลูกใต้จำเจ้าได้ไป
เบิ่งผลงานข่อยเท่านี่จะฝึกหนา อันนี้เจ้าคุณแดง ที่พ่อเจอแม่บ่ได้ทีเดียวเนี่ย พ่อแม่ภาษาไม่มีมาจากเมียงอุบลหมดเลย
ใคร
อ๋อ บ่ได้มาหาเห็ดไข่ดอกเห็ดไก่บ่เกิดยามนี้
มีธุระอะไรคุณโยม
โอ้กะวางสั้นแหน่มายามลูกตัวมายาม
ใครเป็นลูกของคุณโยมล่ะคุณโยม
มันจื้อเจ้าของบ่ได้บ่หานี่วางสั้นนอน อ้าว ก็ว่ากำลังเว้านำอยู่ดีๆเว้ายากหลาย ที่พ่อเจอแม่บ่ได้ติพ่อสาไม่มีมาจากเมียงอุบลบ้านป่าไม้นะ
สาไหนมีไหนอาตมาไม่รู้จักหรอกคุณโยม โยมพ่อโยมแม่เขาอาตมาเป็นนายพลนายพันน่ะจะไม่อยากตั้งได้ไงน่ะฮะ ไปลงไปก่อน
โอ้ ลงไปเฮ็ดอย่างอีกคนมายามลูกแล้วก็ว่ามันรู้เลี้ยงกันสักคนยังไป
อาตมากำลังยุ่งกับแขกกับญาติกับโยมไม่เห็นหรือไงเนี่ยฮะ
โอ้เห็นอยู่บ่ได้มาเบิ่งแขกกะสิเบิ่งแขกซุ่มไข่มุ้งกระเบือบ่อยากดอกอยู่บ้านนะ
โยม เห็นไหมบันไดอ่ะ
โอ้เห็นอยู่บ้านก็มี7ขั้นก็มี9ขั้นก็มี5ขั้นก็มี
เห็นก็ลงไปสิ
เอาง่ายแต่ว่ามันสั่งว่า
พูดไม่รู้เรื่องไงจริงๆไงโยมผู้ชายน่ะ
พี่ อย่ามาล้อเล่นกับพ่อแม่หลายอันหมักคำป้อมก็มีไม่มีหาขึ้นโคกขึ้นดอนไปหาเนี่ย
ไม่ต้องพูดสาธยายมาทำไม
เอาอยากให้จำ
อาตมาบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่สิคุณโยมไป
มันต้องจำ
ไปก่อน
ปักที่ให้ได้ก็จำมาได้
ไม่ต้องพูดไม่ต้องสาธยาย ไปลงไปก่อน
โอ้ยมันเป็นลูกข่อยบ่ละหันตามพี่น้อง อัน มักคำปอมมักคำมอส้มปลาน้อย มักอันนี้บ่คันดองก็มีปลาแดกบองปลาแดก
อะไรพรรณนามาอะไรอาตมาไม่รู้จักคุณโยมฉันไม่เป็นด้วยไปกลับไปก่อนเร็ว
เขามีเพราะว่ามันเป็นบ่ลงจังได้บุญนี้หันใจกระได
เป็นจังไหนเฒ่าเจ้าว่าจังไหน
โอ้บ่เป็นตาที่เตียกคนจื้อเฮาบ่ได้อีหลีล่ะหนีภาษาเลียดก้อนเดียวทิมกับป้าจะไปพาเจ้าเมียบ้านเขา
แล้วสักเมื่อบ้านเฮาพนตลอดเฒ่า
เฮ้ยของหลายๆเท่านี้เขาบ่แบกในบ้านแล้วก็ดิวี่แม่ลงแม่น้ำเจ้าพระยาได้สิบอกให้
บ่ไปทิมดอกไปเอาไปถวายพี่เน้นซะเฒ่า
เนี่ยไหนอีก
พี่เน้นทองคำนั่นนี่ผมมาบอกกับเฮาเหมือนเลี้ยงว่านนี่แม่เฒ่า
โอ้เนี่ยน้อยนั่นยังจะบ่เป็นลูกเฮาจะไข่แน่เนาะบ้าเอาไปฝากเนี่ยน้อยละอัน มหากสิบอลอยมา
บ่
นั่นอยู่บ่เนาะ
ไปฉันน้ำดอกเพิ่นฉันบ่เป็นเพิ่นว่า
ก็สิบอกเนี่ยน้อยไว้อยู่ดอกบ่ให้ยัดหาเด็ดขาดกันดึกกับป้าแล้ว
วันถึงเมื่อนี่เฒ่าจะสั่น
ไปเท้า ยังอีกอ่ะ
จะทาเขาอยู่นี่เขาเดียวกว่าเด็กขึ้นไปสร้างลูกสร้างเต้าจะข้าวกันนะเฒ่าเด้อ
โอ้ ย เจ้าขี่คังเอ้ยคนด่าอยู่ปานใดยังขึ้นไปเอาขึ้นไปเขาบอกขึ้นไปเด้อ
เอาขี้ไล่ของเจ้าของนะถอเพิ่นว่าหายก็ว่าเดียวสลา
คุณ
เพิ่นว่าผักซี่ก็ว่าผักบัวเพิ่นว่าขี้บัวก็ว่าต้องค้ำนำเข้าไป เพิ่นว่ามีฮักก็ว่ามาขนุนคนแล้วลูกเจ้าของเนาะกับพ่อแม่มาย่องผู้ใดสิมาย่องมาสองให้เฒ่าก็ย่องเอาสลาลูกเจ้าของขี้ไล่ของเจ้าของพระทิมบ่ได้ดอกเจ้าทาพายินนี่เด้อเฒ่าเด้อ
คุณ คันโลกเป็นไข้อยู่ดอก ปลดปล่อยนั่นนะ ปิดดำเที่ยเฮียดำที่บอกอยู่8 เดือนกับบ่เศร้าไปเขาบ่ขึ้นไปเด้อสิบอกให้เขาอยู่นี่
เจ้าทาข่อยอยู่นี่ถือตามาข่อยไว้เด้อเฒ่าเด้อ
อย่างของเราตาหมากนี่แหละเอาขึ้นไป
คุณมาเอ้ยลูกหลานย่อมพอมายามเจ้าก็พอนี่ผู้เป็นพ่อของเจ้า ย่อมแม่มายามเจ้าก็ว่าแม่นี่ผู้เป็นแม่ของเจ้าบัดนี้พอตาสากับแม่มีศิลาเมื่อเมืองบนลูกหลานเด้อเจ้าอยู่ทางกรุงเทพพี่ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญความเกียรติใดความไข่ใหญ่มีได้ลูกหลานให้จุกกับนายพลนายพันคุณหญิงคุณนายแห่งเจ้าสาลูกหลานเด้อบัดนี้พอตาสากับแม่มีเมียกว่านะลูกหลาน
มาทางไหนกลับทางนั้นด้วยคุณโยมทั้งสองคนนั่นแหละไป
นั่น คอยว่าตัวสิไล่ทรงวะ บ่งอบ่งอนจังไงคอยว่าอย่าขึ้นไป อย่าขึ้นไป เมียกับเมียวะ บัดนี้ อัศจรรย์ใจดี บุญบุ ได้สร้าง อยากห่อเวินได้ไก่คนจากงู คน โส หัวใจพ่ออยากคนเสกแทนกันดินนี้เข็นย้าย โศกาล้างน้ำตากันเหลือแขน หัวใจในสวงเนียนอัน ของ อัน จะลง อันน้ำตาอยู่หมอก สิอดบ่ได้กะคือดำกันดังกัน แหงคิดไปกัดแหงอัน โอ้ยแหงคิดไปปัดแหง อัน น้ำตาลังกันลงเลย เธอกูได้ กะคงเป็นโคโตคนนกนอทาน ใจบ่บานได้ห้องโอ้ ใจอยากอาย ตน พันสิว่าพอกระเทินเห็นลูกว่าจังสันใจสะบันหลอดนั่งแข็ง นี่ละน้องเป็นวาด เก้าสีเลียงสิบสีเลียงไอเลียงให้หน้าสวน ส่วนว่าใจของคนยาสามียำเลียง บักหาแดงโลกไอลาง ต้น เกิดศาสตร์มึง โอ้ยมาหยุดไว้สำนีเลยลืมทิมขอเมียคิง ชีวิตเอ้ยสร้างปั่นเต็งค่ายกับการแสดงตัวละครประกอบเรื่องเป็นเรื่องเล่านิยาย โอ้ยมือจังหนึ่งกะขี้ลายมือจังหนึ่งกะทรงดีบนเวที อันโลกาการวุ่นวายกับพ่อได้ นะ นาโลตุนสองเท่า อยากอายคน จนนาลัง บีบฝ่าวมาเผามา บ่ต้องห่วงกระดูกหนานักมันนั่นนอกซ้ำ คน ห่วงกับมีมากล้นเอาไปฝากสามเณรจังมาเป็นยังบุญขอบพระคุณเณรน้อย สองเขาลงมาจ่อยเอามือกุมกะงอนอ่อนตอนเด้ลูกเก็บเส้นจนคอเข็นปากว่าไป บางกอก เอ้ยบอกบ่ได้ สากมาโคปากตกเห็น ละเข้าสาเมนปันลงผ่านบ่เบิกบานกระใจเอา แนวในยินแต่คนเอาอย่าไปเลยกันบางกอกมันจำพอกเทเท ดอกจริงแม่นั่งที่จาง ละ ลูกเต่าหวดบ้านป้าวาง ละ ลูกเต่ามาบ้านป้าติวลูกเต่าเลี้ยวบ้านลุงจานลงมาทำงาน ห้องมันกับคืนบ้านพ่อแม่คิงเสียใจล้นก้อยสองคน นี่คือมันอันมักใหญ่แต่ว่ามันหัวใจกายังเงียนอยู่ตูกูเลยลงโกอังอุรัง นี่ ตี บางกอกมันนอนหลอกจังเกินว่า กิ่งเคกันที่กิ่ง เด็กหนุ่มสาวจากภาคเหนือภาคใจจนตลอดเมืองอีสาน มาทำงานกะเสียไป เปลี่ยนนิสัยไปจอย ผู้มันดีก็มีหน่อย โอ้ยผู้ปล่อยเสียนั้นยากยิ่งน่าสังเวชจริงกิ่งอนาคต ตั้งใจสะบันอันดู อันลูกข่อยจังแม่นมัน กันบ่ฮู้ เหลือแต่ว่าศึกษาสูงสังคมจูงให้เสียคนเหตุผล บ่เอา จอย อันบุตรตาของข่อยตาย ตักอายมู มีเตบอดทางกูไว้สองเจ้าสองเขาให้ด่วน ลืมความหลังตั้งเตเกียงมิตรดีบ่มองเห็นสร้างให้เป็นมีที่กะเราเริ่มนอกทั้งบ้าน หรือมันดากูเคยเลี้ยงอุปถัมภ์ดอกกอดมาม ความดีความงามสารพัดนั้นนี่ลืมทิมพินอีสาน ลืมไปเขกโกเปกบ้านกูมาเพิงบารมี สากได้ดีมาเราลืมความทุกข์หมู่ลูกอาปา สากได้มีไฟป่าแก่ลงกันหึงหวง ลืมกูเขียงกระเสียมกอมกอมเสียมเนียนกูเขียง โอ้ยสากได้นั่งแท่นเกี่ยวประดับปอกดอกคำงูปัดเราลืมความทุกข์ได้นั่งกูนั่งโต้เก่าหิน โอ้ อยากกินบนใดไว้หากันไก่เทียนออกจากวัดโคอยากบิน เป้าขึ้นแท็กซี่มาเกียกใส่รถไฟ โอ้ยซื้อตัวเลี้ยวกาขึ้นละนั่งบ่รอเวลาสองตาใหญ่ขันใจบัตรรถไฟนักเขื่อน เขตถึงเฮือนถึงบ้านพ่อใหญ่ตาโคหน้าต่างโบกมือสีปังสางลาลาเด้อกรุงเทพเอ่ยกันไปแล้ว บอกว่า คือ
อาวาสานสดเสียงกระแสเสียงสำเนียงฟางละยากกะใจเดียนอยากกะใจยันพี่น้องในสังขาผัวก่อนดอกแม่ นะเอาฟังสากอนอย่าเฝ้า อ่อนกะลังเกียรติเจ้าว่าลาละเว้าในทานในฟังเสียงก้าวผาเดียงไปตามแล ละโสสิสังอิลีแท้ไปสังผู้ตั้งเรื่องจุมยุมเป็นอาจารย์มาพินฟ้าผู้เป็นเขียนแต่งเรื่องเป็นฟ้าเว้าดอกเล่าคุณนะให้ไปสั่งเป็นพูนอย่ารังเกียจตัวฉัน มือในดันฟองเองหลวงพี่แดงเป็นตำเรื่องละก็จะเครื่องให้ฟังบ้านบอนมีตั้งสีตันต่อ มาแดงในสางก็ อกุศลสว ลายพลงเสือกินว่าตั้ง นะอันกิเลสนั้นไขมันลามี อยู่ เว้นแต่สาปัญญูได้แก่ตูปันตนระวังเข้าสู่นิพพานละมาแดงไล่พ่อแม่คืนสู่บ้านพอกิเลสจังนา ละลืมหอดคุณบิดาพ่อแม่ตนพ่อคนเลี้ยงละผมป่าเลี้ยงบังนาอาวิชาหุ่มหอบฟังเอาเดือนโยมพอปากก็ไปข้างหน้าที่เป็นแท้หลักสำได้ ละสมมติฉันนี่ละได้เรียกคือว่ามาแดงละไหลพ่อแม่กลับคืนเมื่อจึงเกียน้ำดอกตามก่อนละพอไปเวทก่อนละจึงหล่อเลี้ยง จึงบักใหญ่ เจ็บกันมาแล้วกายน้ำตาย้อยดอกแก้วไหล ละเจ็บไปเห็นแต่ข้างละสมัยเมื่อยังมี คน นะสมัยแดงยังเรียกปันนานาเนื้อปอนละพอจำนวนพอกลางห่วงละยุงกินเอ้ย พอกะไร เดี๋ยวนี้โลกไปไง ผมที่เลี้ยงพ่อแม่กุมละสองเท่าได้แก่ลาย มายามแดงแดงก็มีแต่อายคำไหลลงกุศจีนอแม่น้อง นะลูกก็ดีลืมคุณโทษมีบอกคนเวลาเพียงอยากเป็นน้ำเท้า ข้าวมัน เข้ามา ปา ลูกนี่สัวกว่ามาละเดี๋ยวมันกินหัวเขียบ่มีหูโมปะคุณนะ แห่งเกียนมาเกียงอุ่นนอนนั่งบ่เป็นสองหัวใจตอมละต้มตัวเกิดเป็นว่าเป็นมา ละเกิดไปมาก็เลยห่วงละมุ่งมา ปัญหาไป พวกก็ตายคือเสียใครดีกว่าอยู่จังเสียเจ้าบ้านเป็นหุ่มยา ละพ่อแม่เอ๋ยย้ำลูกตาคือสิทุงอ้อยสั้นจึงนาลาเสียเสียละพอจนนี้กวางแดงลูกแป้งในปีแล้ว อันว่าคนข้างของลูกคือสิวกังเอาละจมเข้าดอกสู่ใน นะ หัวจึงฝากบ่ได้จงเอาเมียลงกุฏินี่ไปใส่บ่เห็นทางลูกยางหาบ่เห็นจอย ไปเบิ่งสาลาหน่อย เห็นของคอยก็จางจอยบ่เห็นเกียนลูกสิพิเป็นเหือนตามพ่อแม่ให้พ่อวันนี้ดอกแน่นอน นะกามเว้นทอนนอนเฮียงในสวงขันเทศสวรรค์บ่ปานีเล็งสวีหนหวนละก่อนตอนนี้กันตัวขาละอันตัว เป็นเจ้าคนเราเริ่มต่อ ละงอกว่าควายสวยควายแห้งมาแดงเอ้ยว่าสั้นมา ละบอกโซเฟอร์เจ้ายาสามารถประจำตัวโซเฟอร์เป้าเป็นหัวลำโพงอาจจะตั้นเนียนเลี้ยว ขับจนเสียวรถวันวงโอ้ก็หาว่าที่จวบคุณโยมเอ้ยเดี๋ยวมึงสองขอบกลางละตั้งเงินละบ่เจอ พอสถานีแล้วก็เกิดรถไฟออกไปไกลตาอีแม่ ไปบ่ทันเวลาเคลื่อนขบวนไปแล้วเจนน้ำมีระแก่คุณกังของลูกคือสิวกังเอาละตอมเขาดอกอยู่ใน นะขวาจึงฝากก็ได้จงเอาแม่ลงสวนเตรียม บอกให้แก่สารถีเฝ้าไปรักจูเมืองสระบุรีละทางกะคงพอ ละบ่มีลอยมันซาทำเวลาให้ลิงล้วนฟังที่เล่นลัดส่วนละสองเท่าอยู่รถไฟ นะ มวลกรรมละบ่ตั้งสาบได้ข้าถึงที่มรณะ นะรถส่วนมาด้วยความเร็วหลีกว่าตั้งบักเสียมลอละไว้ปันลอต้นกันปู ต้นกันปู ประสานงาปันฟ้าพาจนว่าจริงขอรอหลอดปันโลละส่วนฟัง นะฟานฟ้าแดกอยู่ในบ้านร่างกายมุนพ่อปันสามละมหาแดกกันเอ้ย มา กะมอดพอละนังจอย เลยบ่ยินดวงแก้วกะมันดาผู้ปล่อยปากกำนักน้ำเลี้ยงตองละสนองใส่ดวนปลาลัน นิทานจบปากปันนาสังเวียนมาแรงละพูดน้ำคำรุนแรงในหัวนุ่นจนแท้ละความทำยื้อก็เลยแย่ปัญญากรรมตามตอนโยมโยมที่ว่ากรรมเมียพอก็ยังว่าบ่ได้กะยมทานช่วยวิจารณ์ ฝากไปหมดตัวสุกันพ่อและแม่ผู้ฟังก่อนถึงหมดตอนละว่าสารด้านนี้ยาหนีลาย สาธุชนทั้งกายอย่าจำแดงเป็นแบบอย่างไม่ยอมเดือเห็นบันไดกี้สร้างอย่าไข่ทิมนอกหมู่ควาย นะขอสาที่มาการกวยเป็นหมู่อาจจะไหนอย่าเสียใจน้ำเขาโศกมีกะคงพอละอันแนวต่อกันน้ำอยู่ในน้องบ่ปี ปู ปัดว่าน้ำลดแล้วเสียงตา ละอยู่ฟังน้องละน้อย
สาธุ ในการแสดงพระสัจธรรมเทศนาเรื่องคนลืมตัววัวลืมตีน หรือว่ามหาแดงภาคที่หนึ่งพวกอาตมาภาพทั้งสามรูปสามพระองค์ในนามคณะเทศสิงห์ธรรมโกสัมพี วัดป่าไตรมิตรบ้านเหล่ายาวหนองบอน ตำบลหนองบอนอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ขอขอบคุณขอบคุณญาติโยมทั้งหลายที่เคยติดตามพระธรรมเทศนา ทั้ง ออกอากาศจันดาวเทียมบริษัท IPM ทีวีจำกัด ที่เคย ออกอากาศให้ญาติให้โยมได้เห็นสดับรับฟังหลายๆเรื่องที่ผ่านมา คณะเสียงธรรมโกสัมพีก็ยังหยุดอยู่อย่างอยู่คือเก่า บ่ว่าสิเป็นเรื่องออกอากาศไปแล้วบ่ว่าสิเป็นใยมะขาว ยาเลี้ยงไก่บ่มีตัวขันบาปบ่มีวันไทยลูกบ่ดีผีบ่คุม เพิ่มเติมเข้ามาชุดใหม่ใน เลาะที่สิ้นปี56นี่ที่อยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนลูกหลานคณะธรรมจึงธรรมโกสัมพีได้บันทึกเรื่อง คนเริ่มตัววัวเริ่มตีนแล้วก็เห็นเงินหน้าดำเห็นคำหน้าเศร้า ขอเจริญสุขเจริญพร ญาติโยมไว้แต่เพียงสำนี สาธุ